สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความขัดแย้งระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งอย่างที่เราทราบนะครับว่าไทยเนี่ยตอนนี้ก็ส่วนใหญ่จะมีประเด็นกับทางกัมพูชาหรือเขมร แต่ว่าก็จะมีลาวมาสลับมาด้วยเป็นระยะนะครับ ตั้งแต่เรื่องของ รองประธานมวยลาวที่เขามีการออกตัวแทนกุนขแมร์อะไรต่างๆนานา จากนั้นก็มีคอมเมนต์ของทางฝั่งลาวเยอะแยะเลย แล้วก็มีประเด็นเรื่องของลาวที่หลายคนมองว่าลาวเนี่ยไม่เคยมองประเทศไทยว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้อง แล้วเขาก็มีการพูดนะครับว่าอ้าวแล้วทำไมเขาต้องเป็นน้องแล้วไทยต้องเป็นพี่ คือจริงๆแล้ว ก็ถ้าเป็นคนรุ่นเก่าๆเนี่ยคนลาวก็ไม่ชอบคนไทยเท่าไหร่หรอก แล้วก็ ไม่ถึงกับว่าลาวเนี่ยจะรักไทยก็จะมีเกินก็คือเกินครึ่งแหละที่เขาก็ไม่ชอบคนไทยอะไรต่างๆ นานาเรื่องเยอะแยะนะครับ ล่าสุดก็มีประเด็นที่ทางนักท่องเที่ยวไทยเขามีการไปเที่ยวลาว คือของนี้นะครับก็ต้องมองว่าเป็นเรื่องของแต่ละคนไป อาจจะมีคนลาวที่ยังชอบไทยบ้าง แล้วก็คนลาวที่ไม่ชอบไทยก็มีเยอะแยะ แต่นักท่องเที่ยวคนนี้นะครับซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยเขาโพสต์รูปนี้แล้วก็บอกว่าเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย ซึ่งความหมายก็คือมันไม่ไกลหรอกเหมือนกับว่าอยู่ใกล้ๆเท่านั้นเองก็ไปสามารถไปเที่ยวได้ แต่ว่าคนลาวเข้าใจผิด ซึ่งจริงๆแล้วการเข้าใจผิดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ความหมาย เราก็แค่ถามเจ้าของโพสต์นะครับว่ามันหมายความว่ายังไง แต่ว่าเขาอาจจะคิดว่าเขาทราบความหมายอย่างแน่ชัด แล้วเขามองว่าอ้าวแบบนี้เหมือนคนไทยมาดูถูกว่าเวียงจันทน์เนี่ยเล็กๆหรือเปล่า ก็คือเวียงจันทน์เล็กแค่ปากซอยเท่านั้นเองทำให้เขาไม่พอใจ ซึ่งมันเป็นการตีความหมายที่ถูกที่ผิด เป็นก็เรียกว่าเขาอาจจะคิดว่าภาษาไทยก็เหมือนภาษาลาวแหละพูดมาปุ๊บก็รู้เลยอะไรแบบนี้ แต่ความหมายมันคนละเรื่องเลยนะครับ คือเราเนี่ยก็ไม่ได้ไปมองว่ามือเวียงจันทน์เนี่ยเล็กอะไรแต่อย่างใด แต่เป็นการเปรียบเทียบว่าอยู่ใกล้ๆ แล้วเขาก็มีการโพสต์ มีการมาว่านะครับ พอว่าแล้วก็มีการแชร์อะไรต่างๆ นานาความหมายแบบนี้มันผิดเพี้ยนคนลาวที่ไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงก็มาด่าเจ้าของโพสต์นะครับ แล้วก็มีการโต้คารมกันกลายเป็นว่าโพสต์นี้เนี่ยเป็นโพสต์ธรรมดาธรรมดามากๆเลย คนไทยกับคนลาวก็มาโต้เถียงกัน คนไทยก็มองว่าอ้าว คุณแบบนี้เหมือนกับว่าไม่รู้ มีการบอกว่าการศึกษาต่ำจริงๆ จะบอกว่าการศึกษาต่ำมันก็ไม่ใช่ คือผมมองว่าแบบนี้ก็ตอบโต้คนลาวแรงไปก็แค่ คือเขามันเป็นเรื่องของกำแพงภาษานะเขาไม่รู้ก็บอกให้เขารู้ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่หยุดนะครับ แล้วก็มีการพูดกันว่าเฮ้ยคนไทยกับคนลาวเนี่ยไม่ใช่พี่น้องกันหรอก <laughs> ก็ตามนั้นนะครับ นี่เป็นต้นเรื่องนะครับที่เข้าใจผิดแล้วก็บานปลายกันไปใหญ่เลยเขาก็บอกว่าปากซอยของคุณเนี่ยเป็นนครหลวงของพวกเรานะแล้วก็ว่า ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันเข้าใจผิดไปไกลมากๆไม่ได้หมายความว่าขนาดเล็กอะไรแต่อย่างใดแค่หมายความว่าใกล้เดินทางไปถึงได้ไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้น คนไทยก็พยายามมาคอมเมนต์ ช่วงหลังๆนี้ก็คือคอมเมนต์พยายามชี้แจงนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้คนไทยไปตอบโต้คนลาวแบบรุนแรงเลยแต่ว่าคนลาวเนี่ยก็มาแรงก่อนคือไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงก็แค่ถามคนไทยก็ได้ว่าเอ๊ะมันหมายความว่าไงไม่ใช่คิดว่าเป็นอย่างนั้นแล้วคิดว่าเป็นแบบนั้น 100% แล้วก็มาว่าทันทีอันนี้มันก็ไม่ใช่ครับ เขาก็บอกว่าผมว่าความหมายมันดีนะครับมันแสดงถึงความรู้สึกว่าไม่ว่าสถานที่นั้นจะใกล้หรือว่าไกลแค่ไหนแต่ถ้าเราอยากไประยะทางก็ไม่ใช่ปัญหา คนนี้ก็พยายามมาชี้แจงเช่นกันว่า ไกลแค่ไหนถ้าใจมันรักใจมันชอบก็เหมือนใกล้ๆเหมือนอยู่ปากซอย แต่ว่าก็ต้องย้ำนะครับว่าคนลาวบางคนเขาก็พยายามเข้ามาเตือนคนที่เข้าใจผิดเหมือนกันประมาณว่าโอ้โหไม่น่าเลยเข้าใจผิดหรืออะไรแบบนี้นะ เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยครับคนนี้คนที่เข้าใจดีๆก็มี อารมณ์ประมาณว่าโอ้โหเหนื่อยเลยเมื่อยเลยเข้ามาเที่ยวก็ดีแล้ว ความหมายผิดชีวิตเปลี่ยน เยอะแยะเลยทีเดียว คนนี้ก็เป็นคนลาวนะครับ ก็น่าจะเข้าใจความหมายก็มาพยายามมาพูดเป็นแบบว่าการใช้ภาษาเซลกันก็ไม่มีอะไร ก็ระยองก็แค่ท้ายซอย ล่าสุดเท่าที่ดูนะครับคนต้นเรื่องเนี่ยผมพยายามเข้าไปดูในเฟซแต่ว่าหาไม่เจอไม่ทราบว่าปิดตัวเองไปหรือเปล่าก็คือไม่ให้คนอื่นเห็นนะครับ อาจจะปิดเฟซตัวเองไปได้อาจจะคืออาจจะปิดเฟซตัวเองไปพักหนึ่ง คนเราบางคนที่เขาเข้าใจดีเข้าใจความหมายนะครับเขาก็บอกว่าอย่าเหมารวมพี่น้องคนที่ด่ารูปนี้เป็นพวกสร้างกระแสเฉยๆ ทุกประเทศล้วนมีดีและไม่ดี ก็เรียกว่าคนลาวหลายคนก็อาจจะไม่โอเคเช่นกันที่ มีบางคนไปเข้าใจผิดแล้วก็มาว่าคนไทยนะครับ เรียกว่าเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยทีเดียว เยอะแยะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ